มูลาด
อันนี้มูลา มูลาดก็ มารอด้วย
เธอดูไอ้มู
มูลาด ไอ้กินต่อกินต่อไม่ต้องไปมองพี่มู
อ่ะ
เออเรากินข้าวของเรา
อื ม เดี๋ยวเหลือค่อยให้พี่มู
<laughs> พี่มูเขามีทาโร่ เออพี่มูเขามีทาโร่ค่ะ <laughs> เอ๊ะ สนใจจริงนะ
อ่ะลูกอ่ะ
พี่มูน่ะ
อ่ะอ้ำลูก
อ่ะอ้ำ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 
อืม
อ้ำอ้ำ เออไม่
สนใจทุกอย่าง ยกเว้นข้าว
อืม
อืม
อร่อยไหม อร่อยโอ้ดูทำหน้าอร่อย อืม
อ่ะ อืม เคี้ยวดิเคี้ยว
อืม
อืม
อืมพี่มู อืม พี่มูจะมากินแคบหมู
ทางนี้ลูกทางนี้ อ้ำ
หมูพี่มู
มูลา
อืม พี่มูอ่ะอืมอืม
อืม
อืม ดูนะคะความวุ่นวายของ หลาน <laughs> ชอบอ่าไม่ไม่เอาไม่จับไม่จับ ไม่จับพี่หมูเนาะเออ
กินข้าวอยู่ลูกอ่ะ
เออแล้วกินข้าวอยู่
อืม
อืมใช่ค่ะ อืม
เออพี่มูรอก่อน
อืมเออ เออ
บอกพี่มู
มองพี่มูพี่มูรอก่อน
รอก่อน
เอ๊ะเอ๊ะไม่จับไม่จับเนาะ
อยาลูกอยา
อืม
อืม
ให้พี่มูมาให้กำลังใจเฉยๆ
พี่มูรอก่อนนะ
เออ เดี๋ยวให้หนูกินไม่หมดก่อนพี่มูค่อยกิน โอ้โหชอบจริงนะ
อ่ะค่ะ อืม
อืม มูหลาน มูหลานก็แบบนะ
ยาลูกยา มูหลาดก็ เอา
เออ เดี๋ยวหนูขอทานข้าวก่อนนะคะ
จิ้ม
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย เออบ๊ายบาย
บายบา ย
บ๊ายบายหนูขอทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบา
บายบายลูกบายบาย
ย
ไม่มีใครไปไหน
แต่แกเออเออนะ
<laughs>